สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับ
มาที่ไหน
อยู่บ้านไง
บ้านใคร
บ้านคนแน่ๆไม่ใช่แกแน่นอน
<laughs> ก็วันนี้ก็ไปเยือนบ้านน้อง
Zageenah CastGaming นะคะ วันนี้หน้าดำเลย
ดัมเวอร์ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ก็ รีวิวเป็นอันนี้นะคะ และนี่ก็จะมาบอกก่อนเลยว่า ที่นี่หายไปเพราะว่าโทรศัพท์ พัง <laughs> จบข่าวแล้วค่ะ
จบ
ถ้านี้ลงคลิปเมื่อไหร่นะนี้จะ อาจกิจกรรมอาจจะประกาศเร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่นี่มารีวิวกันเลย ก็จะมีดังนี้เลยเนี่ย ของเล่นน่ารักน่ารักฟงฟิงมุงมิงอ่ะปิดเกมได้แล้วค่ะได้ปิดฟังเพลงโอเคนิดนึงไม่ได้ตัดต่อนิดนึงโอเคโอเคตื่นเต้นไม่ได้ถ่ายคลิปมาตั้งนานตื่นเต้นโอเคมาเริ่ม
ตรงไหน เกมอะไร เอ
ก็อันแรกจะเป็น
ใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆช
อ่าสกิน่ายืนหน้ากล้องเลยื
น
คืออะไร
อะไรอ่ะ
<laughs> มันคือตัวแรคคูนหรือเปล่า
ฮะ ใช่เหรอ
เหมือนกระรอกมากกว่า
กระรอก
โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันจะรสชาติ
เดี๋ยวนะคะตอน
แตกต่างกันไหม
ตอนนี้อยู่ในช่องอะไรคะ
สกิน่าแคสมิงเกมเราก็จะมารีวิว
Cash Gaming ค่ะ
เออแคสเกม โอเคโอ้ยหลุด
ยังไงครับพี่
มีจานไหมในขณะที่น้ำไม่อยู่เราก็จะมาเล่นกันแน่
ชู
ดูจากท่าแล้วลกมากครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วค่ะมาดูกันเลย
เอ๊ะ
เรามาดูกันว่าแต่ละรสมันแตกต่างกันแค่ไหน
มันแตกต่างตรงที่สีอะมั้ง
กลิ่นมันมันไอ้นี่นะสกินะลองดู
อืม
มาชิมสีเหลือง
มาเหลือง เหลือง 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 โฟกัสสิ
เอ้ยกล้องอยู่ตรงนี้อีหนู
ช่างแม่ม เคี้ยวยากอ่ะ
เดี๋ยวนะ บอกไม่ถูก
รสอะไรอ่ะ มัน เลมอนเปล่า เอ๊ะว่าอะไร
เออเลมอน
อืม โอ้ยเคี้ยวยาก
ปลาสีเขียว
สีชิ้นที่สอง สีเขียวจัดมา
น้ำเขียว เมลอน
อืม
มะนาว สับปะรด
ลืม
แฮนตาลูปมั้งมัวเอา
ลืม อืม
ไม่รู้เรื่องอะไรสีส้ม
มันยังเคี้ยวไม่หมด
ข้างเปลือกนอกนะมันจะเป็นลูกอมส่วนในมันจะเป็นเยลลี่ป่ะ
อืม มั้ง มันจะม
แกมีมี่กัมมี่กัมมี่
มันจะมีน้ำตาลด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม
ซึ่งกินแล้วจะฟันผุถ้าไม่แปรงฟัน
ทุย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันรสส้ม
รสส้มจับมือ ความเห็นตรงกัน
อืม แล้วไงต่อ
มันมีมันมีอันเดียว
เราตั้ง
คนละครึ่ง
ครึ่งอื้อ
เห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันเป็น
เจ็บ
กินไปเลยกินไปเลยกินไปเลย
พี่ต้องรู้ อืมโคตรเสียสละ
นี่แม่ได้น้ำตาลแล้วเอาไปเลย นี่น้ำตาลนะ มันกล้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
งำ รสอะไรอ่ะ
บลูเบอร์รี่
อืม
สีสุดท้าย สีแดงแยมมี่ครับท่าน ชิมเลยดีกว่า
สตรอเบอรี่แน่ๆ หืม
แตงโมปะ
ติดคอ รสอะไรเนี่ย สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่มันมีเปรี้ยวๆอยู่ไปดูต่อไปกันเลย มืดอีกแล้วครับท่าน
มืด
อ่ะมาดูรสนี้กันบ้างขอนั่งเลย
จึง
มันคือคล้ายๆเจลลี่บีนแต่มันไม่มีรสชาติแปลกประหลาด
อืมเดี๋ยวนะ
พิสดาร
มันกลับหัว ช่างมันเดี๋ยวอ่านให้
นี่นะนี่
นี่อ่านสิชื่ออะไร
เอ่อ Baby Bottle Candy นะ
บูเทล
อุ้ยมันมีรสสีแปลกประหลาดโค้กปะวะ เนี่ยไปดูเดี๋ยวให้ดู
ฮึบ เอ เม็ด
สีมันจะมีสีชมพู อันนี้สีแดงนะ สีชมพู สีส้ม
จานโคตรสวยอ่ะ
จานโบราณมาก มีสีฟ้าเม็ดเดียวอีกแล้วครับท่าน งกจริง
ๆสีขาวสองเม็ด
ๆส่งเม็ดพอดีโอเคมาชิมสีเหลือง
เหลือง เฮ้เด้
มะนาว อันนี้ชัดเจนอันนี้อร่อย
สีอะไรดี
ส้ม
สีขาวก่อนเลย
อยากได้
แป๊บนึง <laughs> ด้านหลัง
รู้สึกมัน อุ้ยนานแล้วลือ
นานได้ สีขาว
พูดไม่ถูกอะแต่เคยกินนะมันอร่อย
มันคืออะไรนะ กีวีเปล่า หรือว่าแคนตาลูป หรือว่าอะไร อืม
ไป
อันนี้เสียสละ นี่เอาไป
เอาเถอะ
เอาไปไม่เอา
สีฟ้า
สี
บลูเบอร์รี่
ไม่ใช่น้ำตาล
อ่านกินไป ขอเดารสโค้ก
ดืน
เดารสโค้ก
ดึนดึนดึน
มันไม่ใช่รสแปลกประหลาดแน่นอนแต่แกไม่ต้องห่วง อ้วกหรือเปล่า
ไม่ใช่โค้ก
โค้ก อร่อยแล้วเนี่ย
ไปหน่อย
สีแดงไหมยัง
เอาไปยัง
สีม่วงแล้วกันนะ
สีแดงยัง
สีส้มก็ยัง
อืม
สีไหนเอาไปแล้วช่างมัน
คุณเชิญทานก่อนเลยไม่ไหว ทานไปคนเดียวไอ้ค่ะ
โอ้ยหยุดการรีวิวอันนี้แล้วกันบอกไม่ถูก
มันไม่ไหวมันไม่ไหว
ไม่ใช่เจลลี่บีนก็จริงแต่มันก็ไม่อร่อย
หนึ่ง
ไปนี่คืออะไรใครบอกได้ช่วยบอกที ล้อเล่นรู้แล้วมันคือแผ่นฟิล์มที่กินได้นะนี่เขาเรียกชื่อนี้
ฟิล์ม ฟิล์มกันรอย
เพราะนี่ชอบมาตอนเด็กๆอันนี้คือนี่ได้รับของแถมมาจากน้อง
น้องไง
ชื่ออะไรวะน้องมีนใช่น้องมีน
มีไหนอ่ะ
น้องมีนเด็กจังหวัดสมุทรปราการ
โอ้โห
ส่งแถมมาให้ครับ คือเทสกุชิกันก็แลกอันนี้ด้วยแลกเป็นของกินอะไรด้วย
เย่เย่มาเปิด
มาเปิดเลยเสียเวลามาก
เปิดครับพี่ดีครับผม
ไม่ต้องตัดต่อครับไม่ต้องหยุดครับดำก็ดำครับดำมากมันผี
มันดำ ไม่ตัด เราจะโชว์หน้าสดกัน
นี่มีซองอีก
หน้าสดหน้าสด
แต่สีมันดูมีหลายสีจัง รสโค้กน่ากินไม่ได้กินเลยนะเนี่ยรสโค้กอะ
ให้มันเป็นสีชมพูเอเอ ที่ดินที่ดิน
เดี๋ยวแม่เก็บอันนี้ก่อน
อ่านไม่ออกหรอกกลับด้าน
เดี๋ยวอ่านให้ฟัง ต้องเก่งหน่อย
เปเปอร์มินต์
Peppermint แน่นอนใช่ Peppermint
ใช่
Xylitol Modify Style Rice
โค้ก
มันคือรสโค้ก
เป็นรสโค้ก
แน่นอน
แต่มีรสอื่นด้วยโอ้ใสใสโอ้
อ่ะมันกิน
ด้านหลังรกมากค่ะ
เอ้ยมันมีสีฟ้าด้วยนี่หว่าเดี๋ยวก่อนขอดูสีฟ้าก่อน
อืม อิ่มแล้ว
สีสีโค้กที่หลัง
อืม
มีสีฟ้าอยู่แผ่นหนึ่ง
โอ้ ฮะ
เฮ้ยรสนี้ซ่าดีว่ะ มาดูรสโค้กดีกว่า
อันนี้อันนี้ก็ซ่า ดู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 มันก็ซ่า
ไม่เหมือนโค้กอะ
ปิดทำไม
ไม่เหมือนโค้กอะ
มันเย็นอะมันเหมือนมิ้นท์มากกว่า
ใช่มันเย็นมันไปเปปเปอร์มินต์ไง
มันติดปากอ่ะ
โคตรเมาอะอยู่รายการเนี้ย
อยู่รายการนี้ดมกัญชาเอ้ยไม่ใช่
<laughs> ตัดต่อตัดต่อก็ไม่ไม่เกี่ยว
เอะติดปาก
อืม
จะกินให้หมดเลยใช่ไหม
เออ ให้นอน
โอ้โห
อุ้ยติดนิ้ว <laughs> ก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนกับ
เงา กับอะไร
Zageenah CastGaming เกมกับ
แชทแคสเกมมิ่งโอ้โห
เออแคสเกมมิ่งกับสวัสดีนิชัยมงคลนะคะ
บ๊ายบา
กดไลค์กดแชร์กด
ย
subscribe ให้เราสองคนด้วยนะ
เอ
แผ่นฟิล์มแม่งคุณ
วิว
เอาใหม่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 ขออีกรอบ
เอาใหม่เอาใหม่ วิว
ลาไปภาพนี้แล้วกันมัวดิ จุ๊บจุ๊บ